สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะตั้งใจมาเรียนก็ดีหรือว่าโดนพ่อแม่บังคับให้เรียนก็ดีนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูหลิงคนดีคนเดิมนะคะ ในหน่วยที่ 4 สารและสมบัติของสาร รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรนั้นติดตามรับชมกันได้เลยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เรื่องที่ครูจะมาสอนนักเรียนก็คือความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์และสารผสมนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมมาในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเรียนกันก็คือหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และกระดาษ A4 1 แผ่นนะ พร้อมหรือยังคะ วันนี้นักเรียนจะได้ใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณความหนาแน่นกันนะคะ มาดูตัวชี้วัดกันค่ะ อธิบายและเปรียบเทียบความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์และสารผสมนะคะ ใช้เครื่องมือเพื่อวัดมวลและปริมาตรของสารบริสุทธิ์และสารผสม สังเกตภาพนะคะ นี่ภาพอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะเรือดำน้ำนะคะ นักเรียนว่าเรือดำน้ำมีการทำงานอย่างไรคะ แล้วนักเรียนคิดว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีความแตกต่างจากเรือสำเภาหรือเรือใบที่ล่องทั่วๆไปยังไงคะ นักเรียนคิดว่าความหนาแน่นคืออะไร ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ความหนาแน่นก็จะสัมพันธ์กับมวลและปริมาตรนะคะ ความหนาแน่นก็คือค่าที่บอกมวลของสารใน1หน่วยปริมาตรมีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะความหนาแน่นมีความเกี่ยวข้องกับเรือดำน้ำอย่างไรนักเรียนทราบไหมคะ เรามาดูกันนะคะ การที่เรือดำน้ำสามารถดำลงสู่ทะเลลึกได้ แสดงว่าเรือดำน้ำนั้น มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เรือลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเราต้องทำให้เรือมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะ แสดงว่าเรือดำน้ำมีความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำจึงจมน้ำ ส่วนเรือสำเภาหรือว่าเรือใบนั้น มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงลอยน้ำได้ใช่ไหมคะ แต่ครูว่าต้องมีนักเรียนที่สงสัยอยู่แน่เลยว่า ครูขาทำไมเรือลำใหญ่แล้วก็หนักไปด้วยเหล็ก แล้วก็มีคนมีข้าวของมากมาย จึงมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ แล้วก็ลอยน้ำได้ อันนี้เราไปฟังเพื่อนของเราอธิบายกันเลยค่ะ
ในภาพนี้คือเรือที่ทำด้วยเหล็ก แต่ทำไมเรือนี้ถึงลอยน้ำได้ นั่นก็เพราะว่าเรามีวิธีที่ทำให้วัตถุที่จมน้ำสามารถลอยน้ำได้ดังนี้ครับ วัตถุจมน้ำสามารถลอยน้ำได้ การทำให้วัตถุที่จมน้ำสามารถลอยน้ำได้ โดยวิธีทำให้วัตถุนั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ เช่นนำเหล็กมาตีแผ่ให้เป็นรูปเรือมีปริมาตรมากขึ้น ความหนาแน่นจะลดลงและมีค่าน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำ ทำให้เรือเหล็กลอยน้ำได้ แล้วเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมแต่ละชนิดจึงมีลักษณะการลอยน้ำได้ไม่เหมือนกัน นั่นก็เพราะว่าวัตถุแต่ละชนิดมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันครับ อย่างเช่น วัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลว วัตถุนั้นจะลอย ส่วนวัตถุที่มีความหนาแน่นเท่ากันกับของเหลว วัตถุจะลอยปริ่มในของเหลว
ทีนี้ครูก็มีอีกหนึ่งคลิปที่จะอธิบายการลอยน้ำของคนเรา ให้นักเรียนได้ดูได้ฟังกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือ Science เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินข่าวว่ามีคนสามารถลอยน้ำได้ราวกับปาฏิหาริย์แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าคุณเองก็ลอยน้ำได้เช่นกันครับ
พี่กล้าทำอะไรอ่ะ
พี่กำลังจะไปทำบุญ พี่ดูในข่าวมานะมีคนหนึ่งเนี่ยเขาลอยน้ำได้เพราะเขาบุญเยอะ พี่ก็เลยอยากจะทำบุญบ้าง พี่จะได้ลอยน้ำได้ไง
โถพี่ ใครก็สามารถลอยน้ำได้
ใครๆ ก็สามารถลอยน้ำได้จริงหรือ
ใครๆก็สามารถลอยน้ำได้ครับ เป็นเพราะร่างกายของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงกว่า 70% รวมทั้งยังมีอากาศที่เราหายใจเข้าไปในปอดอีกด้วย ทำให้ร่างกายของเรามีความถ่วงจำเพาะใกล้เคียงกับของน้ำครับ เมื่อเราฝึกการทรงตัวอยู่ในน้ำด้วยท่าที่เหมาะสม แล้วก็หายใจเอาอากาศเข้าไปในปอดมากเพียงพอแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถลอยน้ำได้ครับ ยิ่งร่างกายใครมีความหนาแน่นน้อยก็ยิ่งลอยได้ดี แต่ที่เราจมน้ำนั้นนะสาเหตุหลักมาจากความตื่นเต้นครับ ทำให้เราไม่ได้ปรับร่างกายของเราอยู่ในท่าที่เหมาะสม ประกอบกับการสำลักน้ำเข้าไป ทำให้ความถ่วงจำเพาะของเราเพิ่มมากขึ้นจึงจมน้ำครับ
ทีหลังจะเชื่ออะไรก็หาข้อมูลก่อนนะพี่
ก็จริงของว่านะงั้นเดี๋ยวพี่ไปเรียนว่ายน้ำหน้าปากซอยดีกว่าเขาลือว่าเรียนวันเดียวเป็นเลยไป
เชื่อข่าวลืออีกแล้วพี่กล้า
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ทีนี้เราก็ทราบกันแล้วเนาะว่าคนเราลอยน้ำได้เพราะอะไรนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างรูปมา2รูปให้นักเรียนนึก นะคะ ว่านักเรียนนึกถึงอะไร สิ่งที่อยากจะสื่อนะคะก็คือ คนคนหนึ่งเนี่ย นอนอ่านหนังสือในทะเล ทำได้อย่างไรมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รูปภาพนี้ก็คือเป็นรูปภาพทะเลเดดซีนะคะ เดี๋ยวครูมีคลิปคลิปหนึ่งให้นักเรียนได้ชมนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
ความพิเศษของเจ้าทะเลสาบเดดซีที่เรามักได้ยินแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยว ไม่ว่าใครต่อใครให้มาเล่นน้ำที่นี่ก็คือ แม้ว่าคุณจะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ คุณก็จะไม่จมครับ ตัวคุณก็จะลอยเสมอ ก็เพราะว่ามันเป็นทะเลสาบที่มีความหนาแน่นมากเป็นพิเศษ สาเหตุก็มาจากการที่มีเกลือละลายอยู่ในน้ำมากถึง 25%หรือคิดเป็น 276 กรัมต่อน้ำ 1 กิโลกรัม ขณะที่น้ำทะเลทั่วไปมีเกลืออยู่เพียงแค่ 35 กรัมต่อน้ำทะเล 1 กิโลกรัม เห็นไหมครับว่ามันต่างกันร่วมๆ 8-9 เท่า นักชีววิทยาเคยบอกไว้ว่าทะเลสาบแห่งนี้เค็มกว่าน้ำทะเลทั่วไปเต็มๆเนี่ย 8 เท่า และความเค็มนี้เองทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะสัตว์หรือพืช ยกเว้นแต่แบคทีเรีย และก็สาหร่ายบางชนิด ทะเลสาบแห่งนี้ก็เลยได้รับการขนานนามหรือตั้งชื่อว่า Dead Sea ทะเลมรณะ หรือทะเลสาบแห่งความตายนั่นเองครับ แต่ไปว่ายได้นะ มีนักดำน้ำไปดำกันเยอะ มันก็พอทำให้จมได้ด้วยอะไรที่ถ่วงหนักลงไป
ก่อนที่เราจะไปคำนวณหาความหนาแน่นนะคะ เรามาทวนนิยามของความหนาแน่นกันก่อนนะคะ ความหนาแน่นก็คือค่าที่บอกมวลของสารต่อ1หน่วยปริมาตร มีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ คราวนี้ในการที่เราจะคำนวณหาความหนาแน่นนี้นะคะ เราก็จะมีสูตรสั้นๆง่ายๆให้เรานำไปใช้ในการคำนวณหานะคะ ก็คือความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนด้วยปริมาตรนั่นเองนะคะ หน่วยของเขาก็จะเป็น กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร นะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์กันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ วัตถุชนิดหนึ่งมีมวล 120 กรัม มีปริมาตร 40 ลูกบาศก์เซนติเมตร วัตถุนี้มีความหนาแน่นเท่าไร จะใช้สูตร D เท่ากับ M ส่วนด้วย V หรือความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนด้วยปริมาตรนะคะ ใช้มวล 120 หารด้วยปริมาตร 40 จะได้ความหนาแน่นเท่ากับ 3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นวัตถุนี้มีความหนาแน่น 3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ มาถึงตอนท้ายของเราแล้วนะคะ นักเรียน เข้าใจกันบ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยไม่เข้าใจก็ทักมาถามคุณครูได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มแชทเฟซวิทยาศาสตร์ของเรา หรือว่าเป็น ทาง ไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ นักเรียน และสิ่งที่วันนี้ที่ครูจะให้นักเรียนต้องทำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ ให้ทำ แบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า 41 ทำข้อ 6 กับข้อ 7 นะคะ ให้คำนวณหาความหนาแน่นนะคะ และก็กระดาษ A4 ที่ครูให้เตรียมมานะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์ที่ครูกำหนดให้เลยค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนคำนวณ แสดงวิธีทำให้ครูดูด้วยนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนถ่ายรูปเนี่ย งานที่ครูให้นักเรียนทำนะคะ ส่งมาในกลุ่มวิทยาศาสตร์ม.1 ในแชทเฟซนะคะ โอเคนะคะนักเรียน เข้าใจตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวันพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะคะ ขอให้นักเรียนอยู่ทางบ้านตั้งใจเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ